วิดีโอที่มีคนดูเยอะมากที่สุดใน YouTube ของประเทศไทยอ่ะ มึงรู้ป่ะเป็นวิดีโออะไร เอาเป็นวิดีโอแนวอะไรก็ได้อะ
เออเพลงปะ
กูว่าเป็นเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร
เฮ้ย ลอง search ดู
อ๋อ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร245 ล้าน ลองมาดูเพลงดังเพลงนึง เพลงดังมากๆเลย เชือกวิเศษ
อ่า
545 ล้านคน
ไอ้เหี้ย
500 แต่ไม่ใช่ที่หนึ่งของประเทศไทย ตกใจมากเลย คำตอบจะเป็นสิ่งที่มึงไม่คาดคิดเลยเว้ย นี่ อยากเป่าเค้กวันเกิด มึงดูยอดคนดู
9 ล้านกว่า
ทำไมเป็นคลิปนี้อะ
มันโคตรโนเอมันคืออะไรอะมันมาจากไหนอ่ะเขาคือช่องอะไรอ่ะเขาคือใครอ่ะเขาคือยูทูบเบอร์เหรอ
900 ล้านกว่า
มึง Happy Birthday อ่ะเราดูเนื้อหาคลิปว่าอาจจะสุดยอดมาก
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.
เอาปรบมือ
สามรอบบอกว่าสามรอบยังไงถ้ามีนี่หมวย
แล้วมันต่างจากอันดับ2อ่ะคือเชือกพิเศษอ่ะ400 ล้านเลยนะเว้ย400 ล้านนี่ไม่ใช่ตัวเล็กที่เล็กมากเลยนะเว้ย400 ล้านเลยนะ กูเคยเห็น World Record ที่แบบเขาเอาตะเกียบวางบนหัวเยอะที่สุดในโลกอ่ะ
มึงเคยเห็นอันนั้นปะกูไม่รู้มี world record ของคนนั้นเปล่านะแต่แบบมันมีคนที่แบบเคยไปออกรายการของไทยอ่ะแล้วแบบเป็นคนที่เยี่ยวไกลอ่ะนี่ไงนี่ไงกูเจอแล้วไอ้อะ
ถ้ากูไปแล้วกูไม่เจอจู่กูออกนะกูต้องเห็นจู่นะ
มันจะมีใน YouTube เปล่าไอ้เนี่ย
โอ้โหไอเรื่องจริงพันจอเนี่ยถ้ามันเป็น
เขา
intro มันจะดีมากเลยเว้ยมันทำให้กูกลัวจะตายหาตั้งแต่เด็กแล้วอะ
เออ
เอา footage อีกแล้ว เฮ้ย
เฮีย นั่นมันปืนฉีดน้ำมันอะไอ้พูดจริงๆปืนฉีดน้ำมันฉีดไกลขนาดนั้นไม่ได้เลย
อยากเห็นอยากเห็น
โอ้โห
อยากเห็นว่าลูกน้องเรามันเป็นได้ขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
โอ้ย
ลองไปขี่กับเพื่อนอ่ะใครอยากขี่ไกลกว่ากันเรื่อยมาเรื่อยมาทุกคนต้องลองบอกโห ยอมจะให้ไกล
กูก็ยอม
การฉี่การแบบขับถ่ายมันต้องไปบรรจุในกีฬาโอลิมปิกเนี่ย
เดี๋ยวนั้นคือมึงอยากดูคนอุจจาระแข่งกันเหรอ ก็คือการฉี่กลายเป็นการแข่งขันรูปแบบหนึ่งแล้ว ต้อง practice ด้วยอ่ะมึงคิดดูดิ
นี่ไงกู
ทุกครั้งที่ปัสสาวะไม่มีอาการเจ็บปวดแต่อย่างใดดูจะเป็นเรื่องธรรมดาของเขา
เขาดูผอมๆแล้วว่า <laughs> กล้ามเนื้อส่วนใหญ่อยู่ตรงนู้นแล้ว
คุณกิติศักดิ์ตั้งใจทำให้เราดูถึงความสามารถพิเศษด้วยการปัสสาวะเข้าห่วงบาสบอกว่าขนาดของรูปัสสาวะของเขาอาจจะเล็กกว่าคนปกติคุณผู้ชมจะ
ยา โอ้ที่มากันนี่คือเขาอยากดูเจียวขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ ถ้าไม่เห็นเจียวไม่ดูต่อนะ ต้องเห็นเจียวนะ อุ้ยเซนเซอร์ทำไม
มึงหิวเหรอ
เราจะรู้ยังไงมันเป็นเจียวจริงเจียวปลอมอ่ะ
โอเคกูรู้เหตุผลมึงแล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนมุงดูเยอะประกอบกับมีการถ่ายทำ
อ๋อ เออมึงพูดอย่างนี้ค่อยมีเหตุผลหน่อยเอ้ยกูก็ได้ยินมึงแบบอะไรอยากไม่เปิดหำมึงเปิดไม่เปิดหำมึงหิวอ่ะ
เขามีความเป็นส่วนตัว
มึง Guinness World Record ที่วัดอวัยวะเพศยาวที่สุดในโลกไม่ได้มีเซ็นเซอร์นะมึงเปิดให้ดูเลยฮะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> โบริโตมึงดูดิ มีคนมองแล้วว้า
ปัสสาวะไม่ถึง6 เมตรเหมือนทุกครั้งแต่ภาพที่เราเห็นก็พอจะสรุปได้ว่าเขาผู้นี้ปัสสาวะได้ไกลกว่าคนปกติแน่นอน
ทำไมต้องใส่เพลงตื่นเต้นไว้เนี่ย
เฮ้ย
มึงมึง
เขาจะเยี่ยวไกลเลยนะเว้ยมึงจะให้เขาใส่เพลงรักเหรอ
มึง มึงแข่งหอยทากก็มึงใส่เพลงแบบตึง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 
คลิปนี้ได้นะครับ
คลิปนี้ได้รู้ว่าการยืนเยี่ยวแม่งเท่ชิบหาย
<laughs>